เพิ่งจะรู้ว่าแฟนสวยเวอร์ของพี่เบิ้ล ปทุมราชสุดคิดถึง แต่งเพลงสุดฟอให้คิดถึงแฟนเจอรักทางไกล ล่าสุดหนุ่มเบิ้ลก็อดทนไม่เก็บเก็บความคิดถึงไม่ไม่ไหว สั่นออกมาแต่งงะแต่งเพลงบอกรักให้กับแฟนสาวเป็นของขวัญวันเกิด พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าหวานๆสไตล์หนุ่มเบิ้ลว่า Happy Birthday มีความสุขมากๆรับโตขึ้นอีกปี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เราจะตัดแนวนี้งั้นขอสัญสันปีนี้ก็คือเป็นปีเพลงนี้แล้วให้กับ
ชอบเหี้ยหรือช็อปแม่งเหี้ยใครลง
นะครับ รัก รักแฟนมักรักแฟนครับ แต่รักครอบครัวของผมด้วยทุกคนนะครับ ว่าว่าแต่แฟนสาวสวยเวอร์น่าอิจฉาสุดๆไปเลยจ้า